วันนี้จะพามาเที่ยวที่วัดโฆสิตาราม มารู้จักประวัติของหลวงพ่อกวย อาจจะไม่ได้พูดทั้งหมด แต่จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคุณวิเศษในตัวของท่าน จะมีที่คนได้กล่าวถึงเรื่องมีมันสมองสุดวิเศษ มีศีรษะแบบช้าง ตรงกลางเป็นลอน โหนกหน้าโหนกหลัง ทำให้สามารถท่องจดจำคาถายาวๆ ได้อย่างดี ขณะเรียนแค่ประถม 2 ท่านสามารถจดจำวันเวลาที่ผ่านมาได้ แม้จะนานแสนนานก็จำได้ สามารถบอกเวลาเกิด เวลาบวช เวลาไปที่ใดสามารถบอกได้ บอกออกมาเป็นวันเดือนปี เวลาเท่าไหร่ กี่นาที กี่นาฬิกา สอง มีหูทิพย์ตาทิพย์ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า รู้อดีตได้ และก็มีเรื่องการสวดมนต์ ท่านก็สวดมนต์ได้ดี และเรื่องการมีวิชาหลายๆ อย่าง แต่โห ประวัติท่านเยอะมาก ไม่สามารถจะพูดหมด เมื่อมีโอกาสลองเข้าไปหาประวัติดู แต่มีวาจาสิทธิ์พูดอะไรเป็นแบบนั้น ปลุกเสกวัตถุมงคลลอยน้ำได้ พูดกันต่อไป ต่อปากต่อปาก ในบรรดาลูกศิษย์หลายคนได้มีวิชาจากท่านไป ได้แก่ เหมือนหลายหลายคนมากเนาะ อาจจะพูดไม่หมด หลวงพ่อกวยเป็นพระที่ชอบทำวัตถุมงคลเอง เช่นทำพระเนื้อดินเอง